วันนี้ก็มาดูในหัวข้อรัฐธรรมนูญนะคะ ปัจจุบันคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ เป็นผู้ยกร่างรัฐบาลเป็นผู้ตราเริ่มใช้ณวันที่ 6 เมษายน 2560 วันเริ่มใช้รัฐธรรมนูญคือวันเดียวกับวันที่ลงนามรับรองและประกาศผลนะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะคะ เป็นผู้ลงนามรับรองในสมัยนั้นนะคะ มีทั้งหมด 16 หมวด 279 มาตรา 1 บทเฉพาะกาลนะคะ เรามาดูหมวดที่ 1 กันนะคะ หมวดที่ 1 ก็คือบททั่วไป หมวดที่ 2 พระมหากษัตริย์ หมวดที่ 3 สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย หมวดที่ 4 หน้าที่ของปวงชนชาวไทย หมวดที่ 5 หน้าที่ของรัฐ หมวดที่ 6 แนวนโยบายแห่งรัฐ หมวดที่ 6 แนวนโยบายแห่งรัฐนะคะ ขออภัยค่ะ หมวดที่ 5 ก็คือหน้าที่ของรัฐ หมวดที่ 7 ก็คือรัฐสภา หมวดที่ 8 ก็คือคณะรัฐมนตรี หมวดที่ 9 การขัดการแบ่งผลประโยชน์ หมวดที่ 10 ศาล หมวดที่ 11 ศาลรัฐธรรมนูญ หมวดที่ 12 องค์กรอิสระ หมวดที่ 13 องค์กรอัยการ หมวดที่ 14 การปกครองส่วนท้องถิ่น หมวดที่ 15 การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ หมวดที่ 16 การปฏิรูปประเทศนะคะ นี่ก็คือรายละเอียดคร่าวๆของรัฐธรรมนูญนะคะ ปัจจุบันเดี๋ยวเราจะมาอ่านลงลึกลงไปอีกนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ